สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนครับ หลายครั้งเราเข้าใจผิดว่า การไม่ยอมแพ้ คือการต้องสู้ ให้ชนะคนตรงหน้า แต่ในทางธรรม ความหมายของมันลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการไม่ยอมแพ้ ต่อกิเลสหรือความโกรธ ที่กำลังจะพ่นออกมาทำร้ายคนอื่น และทำร้ายตัวเราเอง วันนี้กำไรที่เราจะสะสม ไม่ใช่เงินทอง แต่คือสติ ที่เท่าทันอารมณ์ครับ เคยไหมครับ เถียงชนะแล้วแต่ใจสั่น นอนไม่หลับ นั่นแหละครับ คือการขาดทุน มีนิทานเรื่องหนึ่ง ชายคนหนึ่งโกรธเพื่อนมาก เขาจึงไปหยิบถ่านไฟร้อนๆ มาถือไว้ในมือ ตั้งใจจะปาใส่เพื่อน เพื่อแก้แค้น แต่ก่อนที่เขาจะได้ปา มือของเขาก็พอง และไหม้ไปหมดแล้ว ความโกรธก็เหมือนถ่านไฟครับ ยิ่งเรากำมันไว้นาน เพื่อหาทางชนะ เรานั่นแหละที่เจ็บปวดที่สุด รอยแผลจากชัยชนะ ที่แลกด้วยอารมณ์ เพื่อนเพื่อนครับ ในวินาทีที่เราเถียงชนะ หรือได้แก้แค้น จนอีกฝ่ายพ่ายแพ้ไป เราอาจจะรู้สึกสะใจ เหมือนได้รับรางวัลใหญ่ แต่คุณเคยลองสำรวจดูไหมครับว่า ในร่องรอยของชัยชนะนั้น มันทิ้งแผลอะไรไว้ให้เราบ้าง แผลในใจเราเอง ทุกครั้งที่เราใช้ความโกรธ เพื่อเอาชนะ ใจเราจะถูกหล่อหลอม ด้วยพลังงานลบครับ ชัยชนะแบบนี้ มันกัดกินสติของเรา ยิ่งเราชนะด้วยวิธีนี้บ่อยเท่าไหร่ เรายิ่งกลายเป็นคนขี้โมโหง่ายขึ้น ใจร้อนขึ้น และสุดท้าย เราจะกลายเป็นคน ที่หาความสุขได้ยาก เพราะใจมันคุ้นชิน กับการต้องรบตลอดเวลา นี่คือแผลที่มองไม่เห็น แต่เจ็บลึกที่สุดครับ แผลในความสัมพันธ์ คำพูดที่พ่นออกมา ด้วยอารมณ์อยากเอาชนะ มันเหมือนตะปู ที่ตอกลงบนแผ่นไม้ครับ แม้เราจะมาขอโทษ หรือถอนตะปูออกในภายหลัง แต่รูบนเนื้อไม้ ก็ยังคงอยู่ ชัยชนะที่ทำให้เพื่อนต้องเสียหน้า ทำให้คนรักต้องร้องไห้ หรือทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจ ถามจริงๆครับว่า ชัยชนะนั้น มันคุ้มค่า กับความโดดเดี่ยว ที่เราจะได้รับในอนาคตไหม แผลแห่งเวรกรรม ในทางธรรม การชนะด้วยอารมณ์ คือการสร้างเวรใหม่ครับ เราชนะเขาในวันนี้ เขาอาจจะแพ้ แค่ทางกายหรือวาจา แต่ใจเขายังผูกอาฆาต วงจรแห่งการจองเวร จึงไม่มีวันจบสิ้น เราชนะเขาวันนี้ พรุ่งนี้เขาก็รอจังหวะเอาคืน สุดท้ายเราต้องใช้ชีวิต อยู่บนความระแวงตลอดเวลา ลองคิดดูนะครับ ชัยชนะที่แลกมา ด้วยรอยน้ำตาของคนอื่น และความรุ่มร้อนของตัวเอง มันคือกำไร หรือขาดทุนกันแน่ วันนี้ ผมอยากชวน ให้เรามาเป็นผู้ชนะที่สง่างามกันครับ คือชนะ โดยไม่ทิ้งรอยแผลไว้ในใจใคร และไม่ทิ้งรอยไหม้ไว้ในใจตัวเอง ยกตัวอย่าง การเถียงกันในโซเชียล การใช้อารมณ์บนท้องถนน หรือการเอาชนะกันในที่ทำงาน ตอนที่คุณชนะเขาได้ตอนนั้น คืนนั้น คุณนอนหลับฝันดีจริงๆหรือเปล่า รู้สึกไหมครับว่า เมื่อเราวาง ความอยากเอาชนะลง ใจที่เคยหนักอึ้ง กลับเบาสบายอย่างน่าประหลาดใจ ชัยชนะที่โลกภายนอก หยิบยื่นให้เรา อาจจะทำให้เรายิ้มได้เพียงครู่เดียว แต่มันมักจะมาพร้อมกับภาระที่ต้องรักษา หรือศัตรูที่เรามองไม่เห็น แต่ชัยชนะที่คุณเพิ่งทำสำเร็จในวันนี้ คือการชนะใจตนเอง คือกำไรที่ไม่มีใครมาพรากไปจากคุณได้ และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นชัยชนะที่ไม่มีใครต้องเสียใจเลย วันพรุ่งนี้ เมื่อคุณก้าวออกไปใช้ชีวิต หากต้องเจอกับพายุอารมณ์ เจอคำพูดที่เสียดทาง หรือเจอสถานการณ์ที่ชวนให้คุณต้องลุกขึ้นมา ฟาดฟันเพื่อเอาชนะ ขอให้คุณนึกถึงความสงบในวินาทีนี้ไว้นะครับ บอกตัวเองเบาๆว่า ฉันเข้มแข็งพอที่จะไม่โกรธ และฉันชนะแล้ว ตั้งแต่ที่ฉันเลือกจะให้อภัย ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่ามานั่งฟัง มานั่งพักใจร่วมกันในวันนี้ ความตั้งใจที่จะพัฒนาจิตใจของคุณในวันนี้ คือแสงสว่างเล็กๆ ที่จะช่วยให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้น ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งความเมตตา ที่คุณได้ฝึกฝนในวันนี้ โปรดคุ้มครองให้คุณมีความสุข มีดวงตาที่เห็นธรรม และมีใจที่ตั้งมั่น อยู่ในความดีงามตลอดไป สวัสดีครับ